เออ ไหนขอดูหน่อยสิ เออแล้วมันเป็นไงวะเนี่ยอ๋อเพิ่งไลฟ์สดครั้ง สวัสดีครับ อืม แป๊บหนึ่งนะ วันนี้ คือวันจันทร์นะรู้ไหม พอวันต่อไป ก็เข้าสู่วันอังคาร โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเพิ่งง่วงเลย อยากรู้จริงๆเลยว่าอ้าวโทรศัพท์เครื่อง อ๋อเดี๋ยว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  ขอเปิดเน็ตให้ สปอร์ตหน่อยสิ ฟึบเปิด e สปอร์ตกับ นั่งดูข่าว
ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้มีประชุมครมสัญจรครั้งแรกของปีนี้นะฮะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระนองนะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางไปถึงแล้วนะครับเตรียมประชุมครมสัญจรพรุ่งนี้นะฮะ
โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย
ท่านเศรษฐา
วันนี้มา
ไหว้สวยเหมือนเดิม
ร่ำลือเหมือนเดิม
ข้างหลังท่าน
ดูไลฟ์สดกันนะครับ
รองนายกรัฐมนตรี
อยู่ตรงไหนคะ
สักครู่นี้ นี่แหละครับคือก่อนจะเดินทางไปท่าเรือระนองเกาะสองเนี่ยนะฮะก็ได้ไปหารือ
จนถึงวันนี้ จะทำการอะไรดี ไม่รู้จะพูดอะไร
นายกรัฐมนตรีประกาศว่าจะยกระดับท่าเรือระนองให้มีความทันสมัยนะครับให้บริการแบบ one stop service
ฮัลโหล
เพื่อรองรับการค้าชายแดนและการท่องเที่ยว มีช่วงหนึ่งนะฮะนี่ น้องมิ้นถามหา
อะไร
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไลฟ์สด
นายกรัฐมนตรีก็แซว
แค่แค่ทดสอบกล้องเฉยไลฟ์สดมันไลฟ์ไงเออจะได้เข้าใจว่าเอออย่างอย่างน้อยเอออย่างน้อยมีผู้ชมหนึ่งคนละ
ท่านรองนายกอนุ
สวัสดีครับท่านผู้ชมหนึ่งคนผู้ชมหนึ่งคนก็คือผมนี่แหละ
ชาวระนอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมหนึ่งคน
ลูกพี่
มือเลยนะ
พี่ก็
นี่แหละ
ขอประโยคถัดไปท่านนายกแม่ไปพูดผิดนิดหน่อยบอกจะพูดว่าชาวระนองบอกชาวระยอง ชาวบ้านเลยต้องรีบทักบอกระนองท่านไม่ใช่ระยอง
เล่นมุกแหละ
ว่าเมื่อกี้เห็นอย่างที่เห็นใช่ไหมเออ เนี่ย เป็นทอดๆเลยบอกให้ แม่งมันส่องส่องได้ไหม นิดนึงอ้าวติด ติด เออตอนนี้ก็สามนาทีกว่าละ
บริหารจัดการบ่อน้ำแร่นะ
เดี๋ยว
แร่ร้อนนะฮะ
กลับกล้องได้ไหมโอเคกลับกล้องได้ด้วยเว้ย
ตัวแทนผู้ประกอบการท่องเที่ยว
เออใช้ได้ใช้ได้
วันนี้นำตุ๊กตา
โอเคกลับกล้องได้ด้วย เดี๋ยวทดสอบซิมันทำอะไรได้บ้าง ปิด
เหมือนใคร
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม มีคนชมไลฟ์สด
เศรษฐีนะ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามโอ้มีแสงอาทิตย์ด้วยโอ้
หนังสือนะเป็นการ
โอ้โหจับปี้
และขอให้ชะลอโครงการ
วันวันวานเออ ก็ดี
ฟังเสียงคนในพื้นที่มากกว่านี้ก่อน
โลกวินเทจโอ้โหอันนี้เอาสักขาวดำเชียว
บอกว่าพร้อมรับฟังความเห็นนะฮะ โดยบอกว่าโครงการนี้จะเป็นโอกาส
โอ้โหฟองสบู่เพียบ
เดี๋ยวจะฟังเสียงเต็มที่
โอ้โหลายตาลายตานี่ลายตา ความฝัน โอ้โหคนเมาชัดๆลองกลับกล้องสิ อืม อะไรวะเนี่ย อืม มา โอ้ย มึนหมดแล้ว
ทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติแหลมสนนะครับที่ตำบลม่วงม่วงกลางนะฮะอำเภอกะเปอร์นะครับ เพื่อรับฟังความพร้อมของโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันหรือว่าแลนด์บริดจ์นะครับ วันพรุ่งนี้จะมีการประชุมครมสัญจรที่จังหวัดระนองนะฮะ
โอ้โห
หอสูเจีย
กลับกล้องใหม่ทีสิ
คุณผู้ชมคะพูดถึงความยั่งยืนค่ะเขาบอกว่ามันก็เริ่มจากการเรียนรู้ทางด้านจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็ให้ความ
บางคนไม่เคยพูดจา
อ่า
สำคัญกับการ
ดีกับพ่อแม่
ความฝัน
ต้นน้ำ
แต่กับคนอื่นอ่อนน้อม
อืม
ทรัพยากรบุคคลที่
เอ่อนี่อะไร
ถ่อมตนบางคนกับพ่อแม่ตระหนี่ขี้เหนียว
โอ้โห แปดมม
กับเพื่อนฝูงยอมข่มขืนใจกัน
ภาพไม่ค่อยขาวดำสักเท่าไหร่สารคดี
บางคนกับพ่อแม่ไม่เคยรักษาน้ำใจ
หกปี
แต่กับคนทั่วไปมารยาทที่ดี
จอเงินอู้แบบนี้น่าสนใจ
บางคนมองพ่อแม่เป็นภาระ แต่กับคนอื่นยอมเสียสละได้ บางคนคิดว่าการบอกรักพ่อแม่มันน่าอาย แต่กับ แต่กับคนอื่นพูดหวาน ได้สารพัด บางคนมองความห่วงใยของพ่อแม่น่ารำคาญ แต่ไปวิ่งหาความห่วง้ใยจากใครไม่รู้
โอ
บางคนไม่เคยรู้สึกขอบคุณที่พ่อแม่ทำทุกอย่างให้ แต่ซาบซึ้งใจกับเวลาคนอื่นทำดีด้วยแค่เล็กน้อย บางคนไม่เคยแคร์ว่าทำให้พ่อแม่เสียใจแค่ไหน แต่ดันไปแคร์ความรู้สึกคนทั้งโลก พ่อแม่ไม่ได้มีหน้าที่รองรับอารมณ์คุณ ไม่ได้มีหน้าที่ทำทุกอย่างให้คุณไปจนถึงวันตาย อย่าแสดงความรักเพียงเพราะสร้างภาพ
ว้าว นี่เลย
จำไว้ว่าต่อให้คนทั้งโลกหันหลังให้คุณ หรือมีคนตราหน้าว่าคุณเลวแค่ไหน แต่จะมีสองคนที่พร้อมที่จะเข้าใจและรักคุณในวันที่
พ่อแม่ ก็คือพ่อแม่
คุณไม่น่ารัก อย่าคิดได้ในวันที่ไม่มีพ่อ ให้ดูแลไม่มีแม่
โอ้เดนูรีรม เออ กูชอบจอแบบนี้ดิ อืม ไว้สิ โอ้ แม่เจ้าขาวโพลนเลย อืม โอ้ยอะไร ดูไฟโอ้โห มองอะไรไม่เห็นแบบนี้ออกจะมองเห็นดีกว่าเยอะเลย จอกัน อันนี้คือการทดลองไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมอยากจะรู้เฉยๆว่าเออการไลฟ์สดมันทำอะไรบ้าง เออ ถึงแม้วันนี้จะไม่มีคนดู แต่พอได้เรียนรู้ว่าไลฟ์สดมันง่ายหรือยากกันแน่
มันจะเป็นยังไงเพื่อที่จะทั้งโลกใบนี้ค่ะมันก็จะ
เดี๋ยวดูซิทำอะไรบ้างกลับกล้องก่อนกลับกล้องก่อน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแปดโมงไม่เอานี่
มันมีคนหลายๆที่ยังเกิดคำถามอยู่เหมือนกันว่าไอ้
โอ้ ลายตา
Sustainability Development เนี่ย
อืม อันนี้ไว้ทำอะไรวะ
การเข้าใจ เอส ดี จี หรือว่าการแบ่งเวลาเพื่อที่จะไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างความยั่งยืน
หวาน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  ไม่ใส่เออ แสงอาทิตย์ เบิด อืม
เพื่อคนอื่น
แชร์บันทึกไฮไลท์
อยากจะให้แบบอย่างน้อยได้ลองทำ
เดี๋ยวขอเวลาออกก่อน
บ้างไหมคะ
อืม ทำอะไรได้บ้าง กดไลค์ได้ไหม เออ จริงด้วย อ้าว เฮ้ย ค้างค้าง
เวทีแรกของการ ซอฟต์พาวเวอร์
ทำอะไรได้บ้าง ค้างค้างค้าง ทดสอบโอ้โห ภาพ ภาพเละเป็นขี้เลย โอ้โห อีกเครื่องนึง โอ้โห ภาพเละเป็น
ร่วมแลกเปลี่ยนไอเดียทิศทางแล้วก็มุมมองร่วมมือกับอีกสามตัวแทนซอฟต์พาวเวอร์จากแวดวงค่ะ มีคุณอ๋องอรุโณชา
ดูซิทำอะไรได้บ้าง
คุณแบงค์ชนะชาติจากแซลมอนเฮาส์แล้วก็คุณปลาไอเบอรี่นะคะย้ำอีกครั้งวันพุธนี้ยี่สิบสี่มกราคมตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงสี่โมงครึ่งรับชมสดห้าช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ
กดไลค์ให้วิดีโอ หืม
YouTube ไทยรัฐ
เย้
Facebook ไทยรัฐทีวี Facebook ไทยรัฐออนไลน์ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็
เดี๋ยวมันทำอะไรบ้างวะ
Underscore News ค่ะ
แชร์เปิดไมโครโฟน เปิดไฮไลท์
พักครู่เดียวนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ไปดูนี่ฮะแฟนเขาขอแต่งงานกัน กลางงานคอน เสิร์ตเลยนะ
ใช้ได้ใช่ วันนี้ทำอะไรกันดีนะ เฮ้ยแม่งร้องไปทั่วเลยกู โอเคเอาใหม่สิเฮ้ยแม่งร้องไปทั่วเลยกู โอเคเอาใหม่เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งง่วง เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งง่วง นี่
ตอนนี้
โอเค ทำอะไรอยู่ ไม่ได้ โอเควันนี้ สวัสดีครับแม่ที่แม่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ผ่านเครื่องเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเครื่องป้าแหละ โทรศัพท์ของป้า เป็นไงบ้างครับ ก็ลองไลฟ์สดดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอะไรให้ดูฟึบ มันเอาภาพเอามาใส่เอามาตัดได้ไหม กลับกด ฟึบ ฟึบ โอ้โหช้าจิบ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวลากันด้วยการขอแต่งงานที่ต้องบอกว่ากลางงานคอนเสิร์ตเลยนะฮะ
ตัวเทรนดันิวชงโอ้โห
เป็นคอนเสิร์ต Rock Mountain เขาค้อเมื่อคืน ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาคุณเจนเนี่ยขอแฟนสาวคือคุณเฟิร์นแต่งงานบอกคบกันมาสามปี
โอ้ย
เลยตั้งใจใช้จังหวะนี้เซอร์ไพรส์
ไม่รู้จะทำอะไรดี
เซเยสนะ
สิบเอ็ดนาทีกว่า เราเป็น โอ้โหช่อง ที่มืดมน มืดมนจริงๆ
โอ้ย ไม่ต้องไปทำให้คนอื่นเขาเห็นหรอกลูก
โอ้ยทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ล่มแหละ เดี๋ยวต้องดูความเออเดี๋ยว ทดสอบกล้อง
ไฟมันปิดให้
โอ้โหภาพขาวโอ้ใช่ข้างนอกลืมปิดไฟ มันช่างสว่างจ้าเหลือเกิน
สนับสนุนโดย Bangkok Bank เอ็ม วี ซ่าตำนานนักช็อปยุคใหม่ไร้กว่าเดิม
โอ้โห
องค์การบริหารส่วนตำบลหัวหินอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมีการจัดงานประเพณี
โอ้โหความมืด เฮ้ยนั่นมันหลุมดำ
สิบลำปาวประจำปี
หลุมดำ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เออ
ที่บริเวณท้ายเขื่อนลำปาวอำเภอห้วยเม็กระหว่างวันที่
หลุมดำแตะได้ไหม
ยี่สิบห้า
แม่ง
ถึงยี่สิบหกมกราคมนี้ครับซึ่งนอกจากจะเป็นการ
ส่องใกล้ๆเลย น่ะได้แค่นี้
ยังชี้เห็นถึงสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์ในเขื่อนลำปาวที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติและสัตว์น้ำนานาพันธุ์งานนี้ก็สร้างนักท่องเที่ยว
เดี๋ยวถ้าเป็นเปิดขาวสิ โอ้โห เดี๋ยวถ้าเป็น โอ้โห นี่ อันนี้น่าสนใจ ลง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  อ่า อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม
นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคาดการณ์ว่าเทศกาลตรุษจีนประจำปีนี้ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบหก กุมภาพันธ์จะมีนักท่องเที่ยวเชื้อสายจีนเดินทางเข้ามาที่ไทย้มากกว่า
อืม โอ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน คน เพิ่มขึ้นจากเทศกาลตรุษจีนของปีก่อนถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีการใช้จ่ายเห็นราวสี่หมื่นหกพัน
อืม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 
บาทต่อคนต่อปี โดยสาเหตุสำคัญน่าจะมาจากมาตรการฟรีวีซ่าและเที่ยวบินที่เพิ่มมากขึ้นด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าตรุษจีนปีนี้จะมีเงินสะพัดในภาคการท่องเที่ยวประมาณ
แทเดนแทเดน แท
สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน แยกเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศ เก้าแสนเก้าหมื่น คนรายได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท และคนไทยเชื้อสายจีนประมาณ สอง ล้านคน
ก็พอได้อยู่นะ
สร้างรายได้รวมประมาณหกพันล้านบาท
นี่มันคุยวิดีโอเดี๋ยวเดี๋ยวร่วมกล้องได้ไม่ใช่เหรอ ลืมไป โอเค
วิดีโอเดี๋ยวเดี๋ยวรวบกล้องได้ไม่ใช่เหรอ
แล้วมันทำไงวะเนี่ย
ช่วยบำรุงที่เหลือด้วยอาหารสิบชนิดรู้สึกกระชับดูกระจ่างใสขึ้น
โอ้มีแฟลชด้วยปิดแฟลชก่อนปิดแฟลช เดี๋ยว เออผู้ไลฟ์สด ไม่ใส่ อืม มันทำยังไงต่อ งั้นขอจบไลฟ์สดแต่เพียง เดี๋ยว ได้ไหม ขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ เออแล้ว แล้วกดออกไงวะเนี่ย คุณแน่ใจ ใช่ใช่ตกลง ตกลง
แน่ใจ